สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อย เหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ไม่ลงอย่างเด็ดขาด ล่าสุดโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท มีความคืบหน้าชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประมาณ 50 ล้านคนได้เฮกันอย่างแน่นอนครับ ตามที่รัฐได้กำหนดนะครับว่าจะมีการให้ลงทะเบียนในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะครับผมในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาคมกันยายน วันนี้นะครับมีความคืบหน้าล่าสุดออกมาแล้วในเรื่องของการลงทะเบียนวันลงทะเบียน วันนี้นะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินได้ ประชุมกับคณะกรรมการชุดใหญ่ในเรื่องของกำหนดวันลงทะเบียนและกำหนดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือวันที่ 1 สิงหาคมที่จะถึงนี้ สำหรับกลุ่มที่สามารถลงทะเบียนได้นั่นก็คือจะต้องมีอายุ 16 ปีนะครับผมมีเงินฝากในบัญชีทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 และมีเงินที่นะครับเสียภาษีไม่เกิน 840,000 บาทนะครับผมอันนี้ก็คือ3ข้อหลักๆ แต่ถ้าใครที่คิดว่าตัวเองผ่าน 3 ข้อนี้ก็สามารถลงทะเบียนและรอรับเงินกันได้เลย แต่นะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือนะครับการลงทะเบียน นะครับจะต้องนะครับผมลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าแอปทางรัฐ ย้ำนะครับว่าแอปทางรัฐแอปเดียวเท่านั้นนะครับตามที่ผมเคยทำคลิปออกกันไปก่อนประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับยังไม่มีใครรู้ยังไม่มีใครทราบเลยนะครับผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้ก็มีการอัปเดตล่าสุดนะครับผมในเรื่องของการรับเงินนะครับจะต้องนะครับรับเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมซึ่งถ้าใครสังเกตดูนะครับจะเห็นบนหน้าจอนะครับจะมีคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตเห็นไหมครับผม จะต้องมีเมนูนี้ขึ้นมาหลายคนเลยนะครับบอกว่าเอ๊ะแล้วไอ้เมนูนี้มันอยู่ส่วนไหนของแอปพลิเคชันทางรัฐเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ อันดับแรกผมขอพาทุกท่านนะครับไปสมัครแอปทางรัฐกันก่อนซึ่งหลายคนยังไม่เคยสมัครนะครับผมไปสมัครและทำตามผมกันได้เลยครับการสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐย้ำนะครับว่าทุกคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับหรือใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถสมัครได้นะครับแต่มันมีเทคนิคและเคล็ดลับนะครับผมเดี๋ยวผมขอบอก ต่อท้ายจากคนที่มีโทรศัพท์มือถือก่อนแล้วกันสำหรับคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับให้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ให้เปิดแอปขึ้นมานะครับผมแล้วกดปุ่มที่คำว่าสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นเลือกคำว่าสมัครสมาชิกนะครับ 3นะครับสมัครด้วยบัตรประชาชนให้เรากดเลือกได้เลยครับ แต่ถ้าใครที่ มีแอปพลิเคชันไทย ID อยู่แล้วก็กดสมัครผ่านแอปไทย ID ก็ได้ ส่วนการสมัครผ่านบัตรประชาชนนั้นนะครับ เราจะต้องกดยอมรับเงื่อนไขต่างๆนะครับผมและเขาจะให้เราสแกนบัตรประชาชน สแกนหลังบัตรประชาชนให้อยู่ในที่แสงสว่างเพียงพอนะครับผมและหลังจากนั้นเขาจะให้เราตรวจสอบตรวจทานข้อมูล เลขหน้าบัตรชื่อนามสกุลนะครับ ประมาณนี้วันเดือนปีเกิดนะครับ เลขหลังบัตรให้ตรงกันนะครับผมและหลังจากนั้นก็ ให้เรานะครับผมกดตรวจสอบข้อมูลนะครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับจะให้เรานะครับผมกดสแกนใบหน้านะครับผมเขาจะมีคำว่าเริ่มยืนยันตัวตนนะครับ โดยจะให้เราสแกนใบหน้าของเรา ให้เรานะครับสแกนใบหน้าของเรา พอสแกนใบหน้าผ่านแล้วนะครับ เขาจะให้เรานะครับผม ทำการ ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสผ่านย้ำอีกทีนะครับ ในส่วนของคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับว่าบางทีเนี่ยบางบ้านนะครับมีกัน4คนนะครับ อาจจะนะครับมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว บอกว่าเอ๊ะแล้วคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ยเราจะทำยังไง ก็ สามารถนะครับผมลงทะเบียนนะครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจะลงกี่คนก็ได้ มันคล้ายๆกับเฟซนะครับ สมมติคนที่1ลงไปแล้วถูกต้องไหมครับผม ก็ให้เรากดออกจากแอปทางรัฐก่อน หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับ คนที่2สมัคร ผ่านแอปทางรัฐทำตามขั้นตอนตั้งแต่1มาเหมือนกันเลยนะครับผม หลังจากนั้นพอสมัครเสร็จแล้วตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ให้จำให้ดีนะครับ ย้ำนะครับว่าจำรหัสผ่านกับบัญชีผู้ใช้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะต้องนำไปกรอกเหมือนกับเฟซนะครับ ทั้งบัญชีด้านบนและรหัสผ่านด้านล่าง ย้ำตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะกี่คนก็สมัครผ่านมือถือเครื่องเดียวได้ แต่ย้ำว่าจะต้องจำบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านที่เราตั้งให้ได้นะครับผมย้ำตรงนี้เลยครับ ดังนั้นหมายความว่าเรามีมือถือ1เครื่อง เราจะ สมัครบัญชีกี่คนก็ได้ หรือจะสมัครเพื่อรับเงิน 10,000 บาทดิจิตอลกี่คนก็ได้นะครับผมสำหรับการใช้งานนะครับผมหลังจากที่เราสมัครแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วการใช้งานนะครับก็ เข้ามานะครับตรงคำว่าเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นก็ใส่บัญชีผู้ใช้นะครับ บัญชีผู้ใช้เป็นเลขบัตรประชาชนเรา แล้วก็รหัสผ่านก็เป็นรหัสที่เราตั้งไว้ที่ท่านจดไว้ ย้ำนะครับว่าต้อง ตั้งให้จำง่ายและจดไว้ทุกครั้งนะครับผมนี่คือเทคนิคเคล็ดลับนะครับในการสมัครแอปทางรัฐนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่ ใช้มือถือ1เครื่องต่อ1คนหรือบ้านหนึ่งอาจจะมีมือถือแค่เครื่องเดียวแต่ว่ามีคน4คนนะครับที่สามารถสมัครได้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือ สมัครไปนะครับ แล้วก็กดออกเหมือนกับเฟซครับผมหลังจากนั้นก็สมัครใหม่สมัครให้ครบ4คนพอจะเข้าใช้งานก็กด ใส่รหัสผ่านใส่บัญชีของเราเข้าไปเหมือนเฟซทุกอย่างเลยครับผมสลับกันใช้ได้นะครับ ในส่วนของแอปทางรัฐนะครับผมตามที่ผมได้บอกไว้ว่าตอนนี้นะครับผม ในแอปทางรัฐจะมีเมนูนะครับที่มีชื่อว่า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตออกมาแล้วซึ่งเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ ไว้ใช้กดรับสิทธิ์รับเงินย้ำนะครับว่าเมนูนี้เป็นเมนูของ โครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั่นเองนะครับไว้กดรับสิทธิ์รับเงินและใช้จ่ายเงินก็จะต้องใช้จ่ายผ่านเมนูนี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับการเข้าเมนูนี้นะครับท่านสังเกตบนหน้าจอนะครับจะมีเมนูที่เขียนว่านโยบายรัฐบาลเห็นไหมครับผมถ้าใครที่ยังไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับให้กดทีหลังก็ได้นะครับเนาะกดเข้าไปที่แอปทางรัฐนะครับที่เราได้สมัครไว้แล้วนะครับ กดลงไปตรงคำว่านโยบายรัฐบาลนะครับพอกดไปแล้วนะครับผมก็จะปรากฏนะครับเมนูที่มีชื่อว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ต เมนูนี้นะครับให้นะครับ เรานะครับ หลังจากที่เรากดสมัคร แอปทางรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม1สิงหาคมนะครับผมเราก็เข้ามากดยืนยันลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ผ่านเมนูนี้ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมไตรมาสที่4ของปีนี้ก็คือตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะครับรัฐก็จะมีการโอนเงินนะครับที่เป็นดิจิตอลวอลเล็ต และเข้ามาสู่บัญชีของเราก็คือเมนูนี้แหละครับผมก็คือเมนูลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับผม ตอนนี้นะครับยังไม่เปิดเมนูนี้อย่างเป็นทางการแต่เขียนไว้แล้วว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ตนั่นหมายความว่านะครับผมรัฐได้เตรียมพร้อมแล้วสำหรับโครงการนี้ย้ำนะครับว่าโครงการนี้นะครับผมให้ลงทะเบียนนะครับ กดรับเงินรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่1สิงหาคมเป็นต้นไปส่วนแอปทางรัฐตอนนี้เราสามารถสมัครรอกันไว้ได้เลยครับผมย้ำว่า มือถือ1เครื่องจะสมัครกี่รหัสกี่คนก็ได้นะครับ หรือมีคนเดียวเครื่องเดียวก็กดสมัครไว้ก่อนได้เลยรอกดยืนยันรับเงินอีกทีหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ ย้ำว่า 1 สิงหาคมนี้นะครับผม สมัคร และนะครับกดยืนยันรับเงิน 10,000 บาท เริ่ม 1 สิงหาคมนะครับ ส่วนแอปทางรัฐสมัครตอนนี้เดี๋ยวนี้หลังจากรับชมคลิปกันได้เลยครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับผมสำหรับการสมัคร และวิธีการลงทะเบียนใช้งานผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลสดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่ผมได้ไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์มีสาระมีความรู้กันนะครับ สวัสดีครับ